ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับใหม่แล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ใน Brookhaven RP เวอร์ชันล่าสุดค่ะ เย้ จะบอกว่า Brookhaven เนี่ยไม่ได้แบบอัปเดตมาประมาณ 3 อาทิตย์แล้วพี่ริต้านะคะทำการเรียกร้องว่าเมื่อไหร่ Brookhaven จะอัปเดต แล้วเหมือนเจ้าของ map ก็คือรู้นะคะว่าพี่ริต้ามีการเรียกร้องใดๆนะคะ แล้วก็คือแบบเขาก็อัปเดตมาให้พี่ริต้าแบบตรงหน้าเลยนะคะอยากจะบอกว่าถามว่าพี่ริต้าคลิปวันไหนคือBrookhaven เพิ่งอัปเดตเมื่อวานตอน3 ทุ่มใช่ไหมพี่ริต้ารู้ตั้งแต่3 ทุ่มแล้วและอยากจะอัดตอนนั้นมาก แต่ว่าปัญหามันคือคอมพี่ริต้ามีปัญหาทำให้อัดคลิปไม่ได้นะคะ ก็เลยมาอัดวันนี้แทนนะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งคนอื่นก็อาจจะบอกว่าโหพี่ริต้าทำไมอัดช้าจังเลยอะผมมารู้ตั้งนานแล้ว คือพี่ริต้าอยากจะบอกว่าคือพี่ริต้าไม่สามารถลงคลิปเร็วกว่านี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตเมื่อวานตอน3 ทุ่มนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องๆรู้กันคือพี่ริต้าเนี่ยลงคลิปนะคะเวลา6:30เพราะฉะนั้นพี่ริต้าเร็วลงคลิปเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะคะ เท่าที่พี่ริต้าทำได้นะคะ และตอนนี้นะคะพี่ริต้าไม่อยากปกปิดเลยนะคะ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้อัดคลิปตอนบ่าย 3นะคะ แล้วก็มี FC นะคะเข้ามาเล่นนะคะ ถามว่า FC เข้ามาเล่นได้ยังไงนะคะ พี่ริต้าเนี่ยส่งลิงก์เซิร์ฟ VIP นะคะ ไปให้ทางกลุ่มนะคะใน IG นั่นเองนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากไม่พลาดนะคะ ทุกข่าวสารแล้วก็อยากรู้ว่าพี่ริต้าเล่นตอนไหนพี่ริต้าส่งเซิร์ฟ V ที่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เข้าไปในตรงโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าสอนเน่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 อันนี้คือโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ rita_kitcat นะคะ น้องๆจะเห็นว่าฝั่งนี้ค่ะ มีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่ น้องกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปในครอบครัวคิทแคทแล้วน้องก็จะเจอนี่นะคะ อันนี้คือแบบว่าคือน้องไม่สามารถพิมพ์แชทได้นะคะ น้องๆไม่ต้องตกใจนะคะ ที่พิมพ์แชทไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าอันนี้คือพี่ริต้าก็จะแบบว่าคุยกับน้องๆคอยอัปเดตข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ยังไม่เข้านะคะ เข้าได้นะคะ ตอนนี้มีสมาชิก 500 กว่าคนนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้กดเข้าลิงก์ VIP เพื่อมาเล่นกับพี่ริต้าแบบล่าสุดแบบนี้เลยนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็วันนี้นะคะพี่ริต้าอยู่กับ FC แตกลางนะคะ บอกได้เลยว่าเต็มเซิร์ฟนะคะ เรียกว่าเต็มเซิร์ฟตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะคะเพราะน้องๆจอยกันเร็วมากพี่ริต้าคิดว่ากดบัตรคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์นะคะเพราะว่าเร็วมากจริงนะคะ FC นะคะที่มาร่วมเล่นกับเราภายในวันนี้นะคะ ก็มีน้องไอซ์นะคะ น้องน้ำเหมย ใช่ไหมใช่น้องรินนะคะ น้องเมย์นะคะ น้องบิวกินน้องจ่อมแจมโอ้โหชื่อน่ารักมากน้องใบบุญนะคะวีต้าน้องอันดากระแตโทมัสนะคะ ชมพู มี Believe แล้วก็น้องแก้วนะคะลูกปัดนะคะแล้วก็เข้าฟางนั่นเองโอ้โหชื่อแต่ละคนทำไมเด็กสมัยนี้นี่ชื่อแบบว่าอลังการเจิดจรัสจอร์เจียสอะไรขนาดนี้คะคือแบบว่าน้องชื่อแบบอลังการมากแต่ชื่อพี่ริต้าก็อลังการเหมือนกันนะและที่เห็นพี่ริต้านะคะใส่อยู่นะคะคือเสื้อริต้าคิทแคทนั่นเองเผื่อใครยังไม่รู้นะคะแต่พี่ริต้าเนี่ยมีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะคะมีธุรกิจของตัวเองเรียบร้อยนะคะก็คือเสื้อใน Roblox นั่นเองนะคะที่ประกอบไปด้วย3สีนะคะมีสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะคะถามว่ากดเข้าไปซื้อยังไงนะคะกดไปที่โปรไฟล์พี่ริต้านะคะคลิกคำว่า creation แล้วก็จะเจอเสื้อทั้ง3สีของพี่ริต้านะคะแค่7 Robux เท่านั้นนะคะหรือว่าใครนะคะขี้เกียจกดโปรไฟล์พี่ริต้าก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เข้าไปซื้อได้เหมือนกันนะคะราคาถูกนะคะเพราะว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแน่นอนนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขามีอะไรมาอัปเดตบ้างนะคะรอบนี้จะบอกได้เลยว่าอลังการทางนั้นนะคะไปดูกันเลยดีกว่าไปอ่ะแล้วก็จะอยากจะบอกว่า วันนี้นะคะคนที่จะมานำทัพของเรานะคะคือ นะคะก็คือน้องโทมัสนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าพี่ริต้าเนี่ยก็อยากจะนำเองนะคะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าพี่ริต้านำเองพี่ริต้าก็จะรู้แล้วมีอะไรอัปเดตบ้างซึ่งพี่ริต้าไม่อยากแบบว่าแบบไปดู spoil มาก่อนแล้วก็มาทำอะไรเงี้ยพี่ริต้าอยากถ่าย react จริงๆนะคะว่าพี่ริต้า react เป็นยังไงเมื่อเห็นสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะว่ามันจะว้าวขนาดไหนอะไรยังไงนะคะก็อยากให้ดูกันเอ้ยนี่เนี่ยเดี๋ยวแล้วใครสร้างรถเนี่ยเดี๋ยวนะใครสร้างรถพี่ริต้าก็เผลอนั่งไปแล้วด้วย นี่มานั่งคันนี้มานั่งคันนี้มานั่งคันนี้อันนี้คือรถของใครเนี่ยน้องโทมัสนะคะน้องโทมัสรถน้องโทมัสมาอย่างแรกนะคะก็คือบ้านพรีเมียมอันใหม่ค่ะเขามีบ้านพรีเมียมอันใหม่ด้วยเหรอถามว่าพี่ริต้ารู้ไหมรู้นะคะแต่ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าหน้าตาเป็นไงเพราะว่าก่อนที่จะมาอ่านพี่ริต้าก็ถามน้องก่อนแหละว่ามันมีอะไรแบบว้าวอัปเดตใหม่บ้างแล้วน้องบอกว่าเป็นบ้านพรีเมียมนะคะแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาดูนะคะว่าหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวก็จะได้ดูด้วยกันเลยนะคะบางคนที่ไม่มีพรีเมียมนะคะก็จะยังไม่เคยสร้างไม่เคยเห็นใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยคลิปนี้นะคะใครยังไม่รู้ว่า Brookhaven อัปเดตใหม่ตอนนี้คืออัปเดตใหม่เรียบร้อยแล้วนะเราไปนั่งดูกันดีกว่าว่ากระแตใบบุญสามารถถือรถตัดหญ้าได้นะคะโอ้ของคนมันไม่พอเหรอเดี๋ยวพี่ริต้าถือรถตัดหญ้าให้เอาไม่ได้รถตัดหญ้าถือเขาเรียกอะไรนะถือรถเข็นโอเคไปกันค่ะแล้วทำไมพี่เจ้าจะมานั่งข้างหน้าพี่ริต้าด้วยอุ้ยใส่เสื้อสวยๆค่ะเสื้อริต้าคิทแคทนี่เป็นริต้าเป็นคน taste ดีมากๆเลยค่ะใส่เสื้อที่น่ารักมากๆเลยนะคะไปเลยค่ะน้องนะคะตื่นเต้นบางคนบอกจอยทันครั้งแรกนะคะอันนี้มันไม่ใช่จอยทันนะคะเข้าทันครั้งแรกนะคะริต้าบอกนั่งหน้าคนสวยที่สุดในโลกค่ะโอ้แน่นอนโอ้โหสวยกว่าพี่ริต้าไม่มีอีกแล้วนะคะหน้าพี่ริต้านี่คือโดดเด่นมากเสียงอะไรเนี่ยเสียงรถตัดหญ้าโอ้ยเนาะแล้วนั่นสองคนเขาทำไมมันเป็นภาพที่ตลกจังเลยคะเนี่ยสองคนนั้นอะคืออะไรเนี่ยใบบุญเนี่ยกระแตกับใบบุญนะตรงนี้โคตรตลกเลย <laughs> ไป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 เขาบอกอยากเป็นไม้ตะโพนี่คือรถตัดหญ้าของกระแตเลยตอนแรกคิดว่าอยากเป็นเธอไหมวันนี้อ๋ออยากเป็นไม้ตะโพนี้นะคะมาได้ไงเนี่ยโอ้เสียงดังมากเลยมานั่งชิวอยู่ริมท รถอันนี้เป็นบทของมินี่นะคะแต่บินนี่ไม่อยู่นะคะมินี่ไปตึกอัปเดตชายชายอภิบาลคนดีนะคะไปแล้วนี่เราจะเห็นบ้านพรีเมียมไหมคะวันนี้นี่โอ้โหต้องผ่านสมรภูมิรบไปก่อนนะคะทั้ง80ด่านนะคะเนี่ยกว่าจะไปถึงบ้านพรีเมียมของเรานะคะอ้าวรถพังนะคะรถพังอ้าวจะมีการเปลี่ยนรถไหมอ้าวยังไม่เปลี่ยนนะคะรถยังไปต่อได้นะคะโอ้ my god นี่การที่เราจะไปดูสิ่งที่อัปเดตใหม่นี่คือจะต้องแบบว่าเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะว้ายโอ้โหกว่าจะดูได้เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาไปกี่ลูกคะเนี่ยกว่าเราจะได้ไปดูบ้านพรีเมียมอัปเดตใหม่อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะพี่ริต้าก็เป็นคนหนึ่งที่ก็เติมพรีเมียมนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเพราะพี่ริต้าก็สามารถสร้างได้แต่ให้โทมัสสร้างดีกว่า <laughs> เพื่ออะไรพี่ริต้าจะพูดเพื่ออะไรเอาไปดูกันอันนี้นะคะอันนี้คือบ้านพรีเมียมนะคะคือจะต้องติดดาวเท่านั้นใช่ไหมใช่อ๋ออันนี้คือบ้านพรีเมียมโอ้เป็นบ้าน3ชั้นค่ะอุ้ยมีน้ำพุข้างหน้าด้วยโอ้ยพี่ริต้าพี่ริต้าก็มาพี่ริต้าชอบอันนี้โอ้ยเฮ้ยอันนี้คือแปลกใหม่บอกเลยตรงนี้คือสวยคือตอนแรกอ่ะพี่ริต้าดูมุมมองบ้านนะพี่ริต้าว่าธรรมดามากข้างนอกอ่ะมันอาจจะเป็นบ้านสไตล์ modern 3ชั้นแต่ว่าหลังอื่นมันก็มี3ชั้นไงแต่ประเด็นคือไอ้น้ำพุตรงนี้ที่มันเป็นสีแบบสีน้ำเงินน่ะเพราะปกติอะอะไรเนี่ยน้องบอกแต่พี่ริต้าสวยกว่าบ้านอีกอุ้ยเขินเลยนะคะ welcome คอนโดแม่นุกร คอนโดแม่นุกรอันนั้นมันบทมินี่หรือว่าแม่นุกรโหสวยพี่ริต้ายังถูกใจไก่ตรงนี้อยู่เลยและไอ้เสาๆนี่มันคืออะไรเนี่ยหรือมันจะมีความลับในนี้มันมีความลับในนี้หรือเปล่ามันยังไม่มีนะคะเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่าไหมคะแต่สวยมาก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 อ้าวเดินไม่ได้เอาเดินได้แล้วพี่ริต้าอย่าสิไปเราเดินเข้าไปข้างในกันตรงนี้แป๊บนึงนะผังบ้านมันแปลกๆมาออกกำลังกายอะไรตรงนี้เย็นสบายอะไรเนี่ยสดชื่นมั่นใจใช้พี่ลองหรือเปล่า เขาไม่จ่ายนะคะคลิปนี้โอ้โหกอง FC ภูเขาเรากามารวมตัวกันอยู่ไอ้ตรงห้องฟิตเนสเดินเข้าบ้านมาแล้วเจอห้องฟิตเนสมันเป็นไปได้อย่างไรเนี่ยนะผังบ้านเขาแปลกมากปกตินะคะห้องฟิตเนสจะอยู่ข้างในนะคะนี่แบบว่ามาออกกำลังกายอะไรตรงนี้เนี่ยเหนื่อยนะว่าไม่ได้ออกกำลังกายธรรมดาค่ะแล้วอันนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยอันนั้นคือน้ำพุใช่ไหมตกแต่งว่าแต่อันนี้คือสระว่ายน้ำซึ่งคือปกติในบรูคเนี่ยสระว่ายน้ำมันจะเป็นสีขาวถูกปะสีขาวมันก็สีฟ้าปะแต่อันนี้มันเป็นสีน้ำเงินซึ่งพี่ริต้าชอบมากโทมัสบอกมีที่ลับด้วยนะคะเก็บไว้ท้ายสุดของการรีวิวบ้านนี้ ได้เดี๋ยวเราจะไปเปิดที่ลับของบ้านหลังนี้ด้วยนะคะโอ้โหปังอ้าวน้องแก้มประเด็นคือพี่ริต้าจะออกยังไงออกไปตรงนี้ยังไงดีออกไปยังไงอ้าวแล้วน้องแก้มออกไปได้อย่างไรจะออกไปดูน้องแก้มอย่างไรออกยังไงนี่แล้วตรงนี้คือเปิดอะไรอ่ะอันนี้คือกดอะไรอ่ะโทมัสกดให้หน่อยค่ะอ๋อกดเปลี่ยนสีน้ำเหรออ๋อมันคือไฟ อ๋อนี่ไงเนี่ยน้องรุมแล้วนะคะเฮ้ยโทมัสเหมือนได้ยินพี่ริต้าอ๋อไอที่มันสวยเนี่ยสวยเพราะไฟเพราะปกติอะสระน้ำบ้านจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยพิเศษก็คือเนี่ยมีไฟก็ว่าทำไมมันถึงสวยเพราะว่าไฟนั่นเอง นี่เดินเข้าไปแก้มนอนสบายเลยนะอะไรเนี่ยคือขอนอนด้วยได้ไหมขอนอนด้วยได้ไหมเอานอนไม่ได้ว้ายพี่ต้าแยกนอนไปแล้วอุ้ยข้างนอกก็สวยนะหุยใครอยากให้พี่ริต้ามาเล่นซ่อนแอบในบ้านหลังนี้บ้างคอมเมนต์มาเลยว้าวคอนเทนต์เล่นซ่อนแอบของเราจะกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนน้องแก้มบอกให้พี่ริต้านอนบ้างสินั่นสิพี่ริต้านอนยังไงอะขอนอนบ้างได้ไหมช่วยด้วยค่ะโดนแยกนอนหมดเลยแล้วทำไมการนอนนี่มันยากจังเลยเนี่ยมันนอนยังไง มันนอนอย่างไรเนี่ยตรงเนี้ยมีน้องนะคะบอกว่าหนูไปแล้วนะคะจะไปทำการบ้านเดี๋ยวหนูเข้ามาพรุ่งนี้นะคะถ้ามีอะนะพรุ่งนี้พี่ริต้าไม่เล่นค่ะวันอาทิตย์คือวันพักผ่อนของพี่ริต้าโทมัสบอกออกกำลังกายกันครับน้องๆเฮ้ยทำไมทุกคนค้างอ่ะเอาหรือพี่ริต้าค้างเอาหรือพี่ริต้าหลุดเอาเฮ้ยแต่พี่ริต้าชื่อชอบแม่พี่ริต้าชอบชื่อน้องจอบแจมมากบ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่พี่ริต้าว่าน่าจะพอเล่นซ่อนแอบได้เราน่าจะมาเล่นซ่อนแอบกันที่นี่เนาะใช่ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเรามาเล่นซ่อนแอบกันที่นี่มีห้องตรงนี้ด้วยค่ะเป็นห้องข้างนอกไม่นอนก็ได้ค่ะตรงนู้นนะคะจอยไหนนะคะริต้าบอกในใจพี่ริต้าแง่พี่ริต้าจอยไหนแล้วใช่ค่ะเพราะว่าพี่ริต้าไม่ได้นอนนะคะไม่เป็นไรค่ะออกกันไปดีกว่าไปพี่ริต้านะคะเป็นมีจิตใจเมตตาข้าทาสบริวารนะคะในการแบ่งปันน้องๆตรงนี้เป็นโรงรถไม่มีอะไรมากนะคะไม่มีรถด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนโอเคไปแล้วก็ไปดูชั้น2กันชั้น2มีอะไรอันนี้คือรีวิวการรีวิวบ้านใหม่อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอันนี้มันสามารถปรุได้ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะปรุแล้วมีไฟนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะ ทีวีลอยได้ โอ้นี่มันจะเหนือมนุษย์เกินไปแล้วนะวินี่คือทีวีลอยได้ค่ะนี่นั่งกับน้องเมย์อุ้ยเสื้อสวยจังเลยค่ะน้องเมย์เสื้อสีม่วงนะคะ7 Robux ไปซื้อกันได้นะ <laughs> tie-in คลิปตัวเองนะคะทุกคลิปเลยดูทีวีลอยได้เจ๋งอะเจ๋ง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 ไหนตรงนั้นเป็นอะไรเนี่ยข้างล่างไม่มีอะไรเลยนี่มีแค่ฟิตเนส feel แบบชั้นใต้ดินเวอร์อะแต่มันคือชั้น1นะคะอันนี้ชั้น2โซนบ้านจริงๆที่ใช้ชีวิตอะคือใช้ชีวิตในชั้น2พี่ริต้าว่าแป๊บนึง <laughs> ตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าน้องมีนเขา เรียกอะไรอะอุ้มเพื่อนข้างบนแต่ไม่ใช่มันคืออะไรก็ไม่รู้บนหัวนะคะตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าน้องอุ้มเพื่อนเอาไว้ซะอีกนะคะอันนี้เป็นโซนครัวนะคะ built-in ใดๆเอากุ้งกิ้งสวัสดีค่ะกุ้งกิ้งก็ดีแมวโทมุสตรงนี้โอ้โห built-in ครัวสวยมากเลยนะคะเหมือนบ้านหลังอื่นนั่นแหละอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะพี่ริต้าสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างในห้องน้ำพี่ริต้ารู้สึกว่ามันแปลกๆไม่แปลกหรอกมั้งปกติแหละพี่ริต้าแค่คิดไปเองนะคะแค่คิดว่ามันแปลกไปเองเพราะว่ากรอบรูปแป๊บนึงนะกรอบรูปมันรู้สึกแปลกๆนะไม่รู้ว่า ไป แล้วนี่คืออะไรอ่ะโอ้ เนี่ยพี่ริต้าว่าบ้านหลังนี้แปลกแล้วดูดิดูดิคือใครเขาตกแต่งบ้านด้วยกรอบรูปแบบที่หลอนขนาดนี้ทุกคนดูดิหลอนนะแล้วใครเขาเอาต้นไม้ไปวางไว้บนนั้นกันใช่ไหมคนปกติไม่น่าทำปะพี่ริต้าว่าเรื่องนี้มันผิดปกติค่ะแล้วก็ตรงนี้สามารถออกมากินลมชมวิวได้เฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้ เขาเรียกอะไรอ่ะมีระเบียงตรงนี้ด้วยระวังตกนะนอนๆ <laughs> FC โอ้ no เอ้ยแต่สวยนะพี่ริต้าชอบ นะตรงนี้เป็นต้นไม้ น่าจะเป็นบ้านพรีเมียมจริงๆเลยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงไม่มีอะไรมากไป งั้นเราไปดูชั้น3กันดีกว่าค่ะอย่าเข้ามานะกุ้งกิ้งขี้อยู่เข้าเลยค่ะอ้าวกุ้งกิ้งบอกไม่มีใครสนใจก็เลยเดินออกไปแล้วไปขี้ก็ได้ <laughs> ไปชั้น3กันชั้น3พี่กีตาร์ระวังตดนะคะไม่ใช่ระวังตกแฮ่อะไรเนี่ยพี่ริต้าว่ากรอบรูปในบ้านหลังนี้มันหลอนๆทุกอันเลยอะต้องมีอะไรในกอไผ่แน่เลยเนี่ยดูดิใครเขาจะเอากรอบรูปหลอนๆแบบนี้มาตกแต่งบ้านจริงไหมจริงค่ะ เราไปดูก่อนห้องแรกนะคะห้องนี้อันนี้เป็นห้องนอนนะคะหน้ากระแตหลอนมากหน้าแก้มก็หลอนเหมือนกันนอนได้ทุกที่ค่ะใช่จริงน้องแก้มนี่นอนทุกที่เลยนะคะตั้งแต่ไอเปข้างล่างแล้วนะคะเนี่ยดูดิว้าวอย่ายิงสิกำลังหลอนๆอยู่ตรงนี้หน้าต่างเปิดได้ไหมอะเปิดไม่ได้หน้าต่างเปิดไม่ได้ไปเราไปดูห้องนี้อันนี้เป็นห้องน้ำว้ายกุ๊กกิ๊กกระดิ่งแมวโทมัสอาบน้ำอยู่อย่าดูนะจะอาบน้ำยิ่งบอกอย่าดูยิ่งอยากดูเลยค่ะไปอีกห้องนึง นี่เป็นห้องนอนสีม่วงพี่ริต้าก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่ากรอบรูปมันแปลกแล้วทำไมโคมไฟถึงอันใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย ตรงนี้เป็นเตียงนอนสีม่วงน่ารักน่าจังนะคะอุ้ยอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่เลยพี่ริต้าว่าผังบ้านนี้มันแปลกๆเนี่ยดูกรอบรูปอีกแล้วดิหลอนไหม นี่มันกรอบนี่มันผังบ้านมรณะชัดๆอะไรเนี่ยคำร้องขอหมูน้องมีนอย่าเพิ่งหมูพี่ริต้าสิเดี๋ยวเปิดไฟก่อนใครปิดไฟเนี่ยพี่ริต้าปิดเองอันนี้เป็นห้องน้ำในตัวโหห้องน้ำใหญ่มากดูสิห้องน้ำใหญ่มากอุ้ยตู้เซฟเย้เงินธนาดีดอกยังไม่ทันได้ปล้นเลยสงสัยน้องชิงปล้นตัวเองไปก่อนแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นระเบียงให้ออกไปเหมือนกันชั้น3ก็อ๋อชั้น3เป็นเน้นห้องนอนเนี่ยชั้น3เน้นห้องนอนนะคะโอเคพี่ริต้าว่าพี่ริต้าน่าจะชมบ้านเสร็จแล้วเราไปดูที่ลับกันเลยดีกว่าโทมัสบอกว่ามันไม่ขึ้นว่าปล้นกี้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 โอ้โหน่าเจ็บใจมากเลยค่ะเสียงกี้กี้กี้ <laughs> ไป พาไปดูที่ลับเลยค่ะไปค่ะไปดูที่ลับเลยนี่นะคะมานี่ตามมาเลยเอาที่ลับอยู่ข้างล่างเหรอแปลว่ามันอาจจะมีห้องลงไปข้างล่างได้หรือเปล่ามาค่ะมาค่ะเฮ้ยที่ลับอยู่ในสระเหรอพี่ริต้าคาดไม่ถึงเลยนะคะว่าจะอยู่โอ้ยโอ้เดี๋ยวนะเข้าไปในนี้ได้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือมันตกแต่งอยู่แล้วหรือน้องเข้ามาตกแต่งเองคะเนี่ย <laughs> น้องบอกเหมือนฝูงปลานะคะจริงจริงจริงดู อ้าวขึ้นไม่ได้อ๋อนี่ไงเนี่ยบางคนยังเข้าไปไม่ได้นะคะโอ้โห สวยอะเฮ้ยแต่ว่าพี่ริต้าสงสัยว่าอันเนี้ยคือ เขาตกแต่งไว้อยู่แล้วหรือน้องเข้ามาตกแต่งเองเฮ้ยแต่ว่ามีเก้าอี้สี่ที่อุ้ยดีอะตรงเนี้ยตรงนี้น่าจะทำคอนเทนต์ได้นะคะพี่ริต้าว่า เลิศอะสวยสวยสวยค่ะว่าไม่ได้จริงอุ้ยไป อะไรเนี่ยใครมาเดี๋ยวนะตอนแรกมันยังไม่มีไม่ใช่หรอหรือมันมีอยู่แล้วพี่ริต้าไม่เห็นหรอคือมานั่งปิ้งบาร์บีคิวกันข้างล่างเนี่ยนะเลิศอะสวยสวยสวยจริงสวยจริงสวยจริงค่ะสวยจริง น่าจะมาใช้ชีวิต24ชั่วโมงในนี้นะคะเนี่ยในนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะเนี่ยอ๋อสวยสวยสวยริต้าชอบกินก่อย ลิงก่อยอันนี้มีที่รับอีกไหมคะเนี่ย ไปขึ้นไปข้างบนกัน ไปค่ะออกไปข้างนอกกันอะมีอะไรอีกเนี่ยเราไปดูสิ่งที่อัปเดตต่อไปเลยนะคะอันนี้คือบ้านพรีเมียมอัปเดตใหม่นะคะแล้วว่าเดี๋ยวทุกคนจะตื่นเต้นอุ้ยลุ้นเฮ้ยนี่ทำให้คาดหวังแล้วนะเนี่ยน้องบอกขนาดนี้นะคะว่าเราจะตื่นเต้นนะคะคาดหวังนะคะ
อย่างที่สองที่อัปเดตใหม่ก็คือ
ประตูรั้วสถานีตำรวจอ๋อคือสถานีตำรวจตอนนี้คือมีรั้วแล้วเหรอไหนๆลองไปดูซิ นี่มันแก๊งซอมบี้ชัดๆ นี่มันซอมบี้นี่นะคะอ๋อตรงนี้อ๋ออันนี้คือสถานีตำรวจใช่ใช่แต่เราไม่ได้เข้าไปในนี้นานแล้วเนาะตั้งแต่อัปเดตใหม่ก็ไม่ได้มาสร้างไม่ได้มาทำอะไรในนี้นะคะแต่ว่าในนี้มีประตูก็มาประตูรั้วประตูรั้วประตูรั้วแล้วเราก็จำไม่ได้ด้วยนะว่าของเก่ามันเป็นยังไงอะเดี๋ยวนะน้องบอกมานี่กล่องน้องอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นอ๋ออันนี้เหรอประตูรั้วอ๋ออันนี้คือประตูรั้วประตูอีกแล้วประตูรั้วไม่ประตูรั้วประตูรั้วนะคะ เลิศนะเลิศแปลว่าตรงก็คือขังแล้วอะดิอย่างนี้เราก็ออกไม่ได้อะดิใช่ไหม น้องก็โอ้โห react over นะคะปังมากเลิศเลิศไม่ไหวแหม Amazing Thailand แดนมหัศจรรย์ค่ะแค่ประตูรั้วนะคะประตูรั้วอ๋อแต่มันคือรั้วรอบทิศทางเลยเนาะหมายถึงว่าเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้น้องบอกว่าอยากให้เล่นซ่อนแอบในบ้านหลังใหม่จัดปุยได้เลยค่ะเนี่ยซ่อนแอบในบ้านหลังใหม่ต้องมาแล้วนะคะสามารถเปิดประตูได้เปิดประตูอย่างไรน้องบอกไม่เปิดประตูค่ะหนูนอนออกไปเลยดีกว่าริต้าแหกคุกนะคะริต้าแหกคุกเปิดประตูยังไงอะอาจจะต้องลุมพี่ริต้าก่อนอ้าวน้องเดินออกไปได้ไงอ๋อนี่ไงเปิดประตูแล้วอ๋อ ประตูรั้วที่ Amazing Thailand นะคะน้องบอกออกจากที่นี่กันค่ะนี่นะคะคือการหลบหนีนะคะ escape สถานีตำรวจ
พี่ริต้า
ทำไมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อคือพี่ริต้ากดไม่ได้ไงพี่ริต้ารู้แล้วว่ามันเปิดตรงนี้แต่พี่ริต้ากดไม่ได้ไงกดไม่ได้ค่ะน้องบอกเปิดประตูเลย
กดไม่ได้
น้องก็รุมพี่ริต้าก่อนเซกดไม่ได้ค่ะ
กดไม่ได้
ยังไม่ได้รุมพี่ริต้าเลยไปรุมคนอื่นหรือเปล่า <laughs> นี่ไงเนี่ยได้แล้ว นี่นะคะเปิดปิดนะคะเปิดปิดเฮ้ยอย่างนี้เรามาเล่นแบบคอนเทนต์อะไรนะแบบให้เดินเข้ามาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยได้ใครที่เดินเข้ามาไม่ทันก็อยู่ข้างนอกไปนะคะทำอะไรดีพี่ริต้าทำอะไรไม่รู้เหมือนกันในนี้ไม่รู้จะเอามาทำอะไรดีแต่คอนเทนต์ตรงนี้เข้ามาให้ได้เซ <laughs> สนุกมากเลยค่ะตรงนี้ประตูเลื่อนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาอัปเดตนะคะบ้านพรีเมียมที่เพิ่งอัปเดตใหม่นะคะสุดอลังการแล้วก็มีอะไรอีกนะประตูรั้วนะคะของสถานีตำรวจนั่นเองนะคะแต่พี่ริต้านะคะยังไม่ได้พาไปดูฐานทัพอัปเดตใหม่สุดอลังการนะคะใครนะคะที่อยากดูเนี่ยฝากกดใจคลิปนี้นะคะแล้วก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยพี่ริต้าจะพามาดูการรีวิวฐานทัพอัปเดตใหม่ซึ่งอลังการมากๆเลยนะคะจริงๆอ่ะคือพี่ริต้าเป็นคลิปเดียวแต่ว่าคลิปมันยาวมากเป็นชั่วโมงนะคะพี่ริต้าก็เลยหั่นเป็น2คลิปนั่นเองนะคะคลิปต่อไปก็จะเป็นรีวิว ฐานทัพอัปเดตใหม่เนี่ยแหละเพราะว่าตรงนั้นมันยาวนะคะรายละเอียดมันเยอะมากนะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะมาถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์เลยนะคะกดรับซื้อแล้วก็กด subscribe นะคะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากเข้ากลุ่มด้วยนะคะกลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะทางโปรไฟล์ใน IG พี่ริต้านะคะเพื่อที่จะได้เข้าลิงก์เซิร์ฟวีนะคะมาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะฝากเสื้อด้วยนะคะเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ3สีนะคะชมพูฟ้าม่วงนะคะ7 Robux เท่านั้นค่ะวิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือไม่ก็กดโปรไฟล์พี่ริต้าใน Roblox นะคะกด Creation ก็จะเจอเหมือนกันนะคะโอเคค่ะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย